ปกติเนี่ยเป็นคนที่เร็วใจร้อนจะมีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจน มันก็เลยทำให้เราไม่เคยว่าง เป้าหมายเดี๋ยวมันมีเป้า1เป้า2เป้า3อีกอะดังนั้นเนี่ยไปถึงเป้าให้เร็วเราจะได้ไปทำเป้าอย่างอื่น
อา
ปรากฏว่ามันไม่ healthy เลย ทุกวันนี้ก็เลยฝึกใจด้วยการบรรจุความว่างไว้ในระหว่างวัน เป็นสิ่งที่เสริมคุณภาพของการทำชีวิต แล้วก็ทำงานให้มันดีขึ้น มันทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง เราได้มาทบทวน step ในการเดินของชีวิต เราพักได้ไหม หรือเราเดิน หรือมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องวิ่งละ การที่เราอนุญาตให้ตัวเองมี step ในการใช้ชีวิต แล้วก็ reflect ตัวเองบ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นความเมตตากรุณาต่อตัวเองที่ดีเหมือนกัน
ความว่างที่ว่ามันเป็นยังไงล่ะคะคุณหมอมันคือการที่เราอยู่เฉยๆหยุดพักแล้วก็หายใจหรือความว่างมันคือว่างไปทำกิจกรรมที่เราชอบ
จริงๆได้หมด อนุญาตให้ตัวเองมีช่วงเวลาที่ใจมันไม่ดิ้นรนอ่ะมันไม่รุ่มร้อน มันไม่กระวนกระวาย เราจะใช้คำว่าสภาวะของความ slow life กับตัวเองก็ได้